สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูจุอีกแล้วนะคะกับ EP 2 ในเรื่องเครื่องหมายวรรคตอน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเครื่องหมายวรรคตอนมีเครื่องหมายอะไรกันอีกบ้าง เครื่องหมายที่ 1 อัญประกาศ เป็นเครื่องหมายที่ใช้คร่อมตัวอักษร คำ กลุ่มคำ หรือข้อความที่เป็นคำพูด มาดูตัวอย่างที่ครูจุยกมานะคะ เช่น เขาบอกฉันว่า พรุ่งนี้เขาจะไปน่าน ในเครื่องหมายอัญประกาศ ซึ่งเป็นข้อความคำพูดที่ว่า พรุ่งนี้เขาจะไปน่าน นักเรียนเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นคำพูดจะมีเครื่องหมายอัญประกาศคร่อมอยู่ในข้อความ ต่อมาคือเครื่องหมายที่ 2 จุลภาค หรือที่เราเรียกกันว่าลูกน้ำ จะใช้แยกคำหรือคั่นจำนวนตัวเลข จากตัวอย่างที่ครูจุยกมา เช่น 1 ล้านบาท จะมีเครื่องหมายจุลภาคคั่นอยู่ในหลักร้อย ตัวอย่างที่ 2 ครูจุชอบผลไม้ เช่น ส้ม มังคุด ทุเรียน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายจุลภาคคั่นอยู่ในข้อความเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเครื่องหมายที่ 3 เครื่องหมายทับ ใช้ขีดหลังจำนวนตัวเลข เพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ หรือใช้คั่นแทนระหว่างคำ ยกตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่ 999/43 หรือบ้านเลขที่ 999/43 เราจะอ่านได้2แบบนะคะ และเครื่องหมายทับยังใช้แทนคำว่าต่อ เช่น กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เครื่องหมายที่ 4 ไปยานน้อย จะใช้ละบางส่วนของคำให้สั้นลง หรือใช้เขียนวันเดือนปี เช่น กรุงเทพมหานคร เราจะใช้เครื่องหมายไปยานน้อย ต่อคำว่ากรุงเทพ เพื่อละบางส่วนของคำให้ดูสั้นลง เครื่องหมายที่ 5 ไปยานใหญ่ จะใช้ละคำที่มีอีกมากมาย เพื่อประหยัดเวลา ยกตัวอย่างเช่น เครื่องครัวมีกระทะ ตะหลิว จาน ช้อน เมื่ออ่านถึงเครื่องหมายไปยานใหญ่ เราจะอ่านว่า ละ หรือ และอื่นๆ เช่น เครื่องครัวมีกระทะ ตะหลิว จาน ช้อน และอื่นๆ และเครื่องหมายสุดท้าย เครื่องหมายที่ 6 ไม้ยมก จะใช้ซ้ำคำ วลี หรือประโยคให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเด็กๆ เครื่องหมายไม้ยมก เขาสวยมาก เราจะอ่านว่า เมื่อเด็กๆ เขาสวยมาก อีกตัวอย่างหนึ่ง จะทำอย่างไรดี เครื่องหมายไม้ยมก เราจะอ่านว่า จะทำอย่างไรดี จะทำอย่างไรดี จบกันไปแล้วนะคะ กับเครื่องหมายวรรคตอนที่ครูจุยกตัวอย่างมาให้ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะจำกันได้บ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวต่อไปเราลองมาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มทบทวนบทเรียนกันดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยเครื่องหมายแรกเลย ถูกต้องค่ะ ปรัชนี เครื่องหมายที่สอง ถูกต้องค่ะ อัศเจรีย์ เครื่องหมายที่สาม ถูกต้องค่ะ จุลภาค จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเครื่องหมายวรรคตอน นักเรียนต้องหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูจุได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ